สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานะจะมาพาทุกคนบริหารต้นขาค่ะ กระชับขากันนะคะ ด้วยท่าง่ายๆค่ะ ใช้แค่สามท่าเท่านั้นเองทำบนที่นอนก็ได้เลยนะคะ คลิปนี้เราจะทำการท่าละห้าครั้งค่ะ ซ้ายห้าครั้ง ขวาห้าครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันค่ะ เราเริ่มจากนอนตะแคงเลย วางข้อศอกซ้ายลงไปนะ ตะแคงซ้ายก่อนนะ เหยียดขาสองข้างออกไปให้ตึง ระหว่างฝึกให้เขม่าท้องเหยียบไว้ ข้อศอกกับหัวไหล่ตรงแนวเดียวกัน ศอกสะโพกตรงแนวเดียวกัน มือขวากดพื้นด้านหน้าค่ะ งอเข่าขวาขึ้นมา ปลายเท้าขวาเนี่ยนะคะ จะแตะที่น่อง หรือว่าต้นขาก็ได้ เว้นหัวเข่าไว้นะคะ เลือกที่เราทำไหว ขาซ้ายเหยียดตึง สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออก บิดเข่าขวาไปข้างหน้า กดลงไปหาพื้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดเข่าไปด้านหน้า เขม่าท้องไว้ด้วย หายใจเข้าบิดกลับ บิดไปด้านหน้าค่ะ กลับตรงกลาง อีกสองครั้ง บิดไปด้านหน้า กลับตรงกลาง หายใจออกบิด กลับตรงกลาง แล้วยกขาขวาเหยียดให้ตึง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ลดขาลงไปขาชิดกัน งอเข่าขวาเข้ามาหาตัว ยกขาขึ้น ลดขาลง งอเข่าเข้ามา หายใจเข้ายก หายใจออกวาง อีกสองครั้ง งอเข่าขวาเข้าหาตัว ยกขาเหยียดตึง ได้แค่ไหนค้างตรงนั้น ลดขาลง งอเข่าขึ้น ยกขายืดตึง ลดขาลง แล้วงอเข่าเข้ามาอีกค่ะ ปลายเท้า อย่าลืมว่าแตะตรงน่องหรือต้นขาก็ได้ เลือกเท่าที่เราได้นะคะ สูดลมหายใจเข้า เกร็งหน้าท้อง มือกด ยกขาซ้ายขึ้นมา ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกสองค่ะ ขึ้น เขม่าท้องไว้ ลง หายใจเข้ายก หายใจออกลง ยืดขาออกไปค่ะ แล้วสลับข้าง ตะแคงตัวไปอีกด้านหนึ่ง คราวนี้ตะแคงไปทางขวา วางศอกขวาลงไป ข้อศอกหัวไหล่เราตรงแนวเดียวกัน ขาสองข้างเหยียดตึง เกร็งหน้าท้อง ศอกสะโพกอยู่แนวเดียวกันไว้ ยืดอก อย่าปล่อยให้มันตกลงไปแบบนี้นะคะ ยืดตัวขึ้นมา อย่าให้หัวไหล่กับหูเราเนี่ยห่างกันเนาะ ขมวท้องไว้ งอเข่าซ้ายขึ้นมาหาตัวก่อน แตะน่องหรือต้นขาก็ได้ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก บิดหัวเข่าซ้ายไปข้างหน้า หายใจเข้ากลับ หายใจออกบิด หายใจเข้ากลับ หายใจออกบิดไปด้านหน้า หายใจเข้ากลับ อีกสองครั้ง ไปด้านหน้า กลับตรงกลาง บิดค่ะ หายใจออก หายใจเข้ากลับ แล้วท่าต่อไปยกขาซ้ายขึ้นมา เหยียดให้ตึง ได้แค่ไหนค้างตรงนั้นนะคะ แค่ตึงของเรา ใครรู้สึกว่ายกตึงแล้วมันยังเข่างออย่างนี้อยู่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตึงแล้ว ก็ถือว่าเอาเท่านี้นะคะ ลดขาลงไปหากัน เหยียดขาให้ตึง งอเข่าซ้ายกลับเข้ามา ยกขาขึ้น เขมวท้องเอาไว้ตลอดค่ะ ลดขาลง งอเข่า ยกขา ลดขาลง และอีกสองครั้งยืดอกไว้ งอเข่า ยกขาขึ้น ลดขาลง งอเข่าเข้าหาตัว เปิดสะโพกนะคะ ยกขึ้นเหยียดตึง ตึงของเราก็พอ ลดขาลง ท่าสุดท้าย งอเข่าเข้ามาอีก ปลายเท้าแตะน่องหรือต้นขา เปิดสะโพก เว้นหัวเข่า หายใจเข้า ขมวท้องนะ ยกขาขวาขึ้นมา ลง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ มันจะลอยนิดเดียวก็ไม่เป็นไร หายใจเข้ายกขึ้น ให้รู้สึกว่าได้ใช้กล้ามเนื้อ ลง ได้เอวอีกด้วยนะคะ หายใจเข้าขึ้น ลง อีกสองค่ะ ขึ้น ลง ขึ้นอีกครั้ง ลดขาลง ยืดขาซ้ายออกไป แล้วดันตัวกลับขึ้นมานั่ง ขัดสมาธิชั้นเดียวค่ะ ประสานมือไว้ที่หน้าขา ล็อกนิ้วมือเอาไว้นะคะ สูดลมหายใจเข้า ยกแขนขึ้นมาระดับไหล่ค่ะ ดึงลมหายใจขึ้นมา หายใจออกดันหลังมือยืดแขนออกไปข้างหน้า ตามองที่มือยืดให้ตึง บิดไปด้านซ้าย กลับตรงกลาง บิดไปทางขวา กลับตรงกลาง ยืดแขนขึ้นข้างบน ดันหลังมือเหยียดให้ตึง ลดมือลงมาแตะที่กลางหัว หน้าผาก พลิกฝ่ามือวางลงมาที่ตัก คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ ถ้าไม่ยากเลยลองเอาไปฝึกกันดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ